งานที่ไปของที่เฮลซิงบอร์กสวีเดนครั้งนี้ครับก็ไปงานชื่อว่า International Place Branding Association Conference มันเป็นงานแบรนด์เพราะว่าการตลาดเราเกี่ยวข้องกับแบรนด์แต่ไม่ใช่แบรนด์ Product แบรนด์องค์กรเป็นแบรนด์ Place
อาจารย์ไป present อะไรที่นั่น
คือเราไป present เรื่องของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยซึ่งเป็นงานที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ยทำขึ้นว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยมันมีปัจจัยกระตุ้นอะไรบ้าง มีปัจจัยกระตุ้นอะไรบ้างที่ทำให้คน อยากมาเที่ยว ในมุมของ Content Marketing ในเมืองไทย
สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนี่คือรายการ Biz Genius รายการที่พาคุณผู้ชมไปฟังกลยุทธ์ในการทำธุรกิจและแนวคิดด้านการตลาดครับเจอกันเป็นประจำที่นี่วิทยุจุฬาวันจันทร์ 4:30 น.ติดตามคอนเทนต์ได้จากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เอกก์ ภทรธนกุลหัวหน้าภาควิชาการตลาดคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและผมเล็กมนต์ชัย วงษ์กิตติไกรวัลผู้ประกาศข่าวจาก TNN ช่อง 16 และ bizclass.com ครับอาจารย์ครับหลังจากสัปดาห์ที่แล้วคุณผู้ชมคุณผู้ฟังสนใจกันใหญ่เลยเรื่องของการท่องเที่ยวการเดินทางที่เราไปเก็บเกี่ยวกัน มารอบนี้จะต่อก็คืออาจารย์ไปสวีเดนมา
ใช่ผมไปสวีเดนครับก็ลงที่โคเปนเฮเกนเดนมาร์กขึ้นรถไฟข้ามไปที่ภาคใต้ของสวีเดนคือเขาก็ติดกันนะข้ามทะเลไปนิดเดียวไม่กี่กิโลก็ถึงสวีเดนก็ไปอยู่ภาคใต้ของสวีเดนนะครับเมืองเฮลซิงบอร์กครับ
เดินทางง่ายไหมอาจารย์
เดินทางไม่ยากครับก็จากกรุงเทพตรงการบินไทยของเรามีตรงไปที่เดนมาร์กเลยก็คือโคเปนเฮเกนครับใช้เวลาประมาณ12ชั่วโมง ครับ
โอ้
ครับแต่ว่าตรงอะนะแล้วก็ขึ้นรถไฟอีกประมาณ40นาทีถึงเลยครับเฮลซิงบอร์กเรียบร้อย
ฮะ โอ้ชนะเลิศอาจารย์
ครับ
ผมมาสงสัยอย่างหนึ่งก่อนอาจารย์เข้าเรื่อง คนที่เขาบินเครื่องอยู่บนเครื่องบินนานๆเนี่ยเขาใช้ชีวิตกันยังไงผมว่าเบื่อเบื่อ
นอน ผมเป็นคนนอนง่าย
อ๋อฮะ
คนที่ยากเราต้องไปถามเขาอันนี้ไม่รู้ว่าทำยังไงเหมือนกันคือคนนอนยากว่าเขาใช้ชีวิตกันยังไงมันเบื่อเบื่อใช่ไหมแต่ผมเป็นคนนอนง่ายปั๊บตื่นขึ้นมาเอาถึงแล้วตอนขากลับก็เหมือนกันเอาขึ้นไปก็นอนตื่นขึ้นมาเอาถึงแล้ว <laughs> เลยไม่ค่อยเดือดร้อน
ชีวิตประเสริฐมากอาจารย์
ชีวิตดีมาก
เพราะผมกระสับกระส่ายไม่ว่าจะเป็นทั้งไปแบบตั๋วประหยัด
ครับ
หรือไปแบบชั้นธุรกิจก็รู้สึกเบื่อ กระทั่งตอนไปตั๋วธุรกิจที่ได้เชิญไปทำข่าวนะครับก็นอนราบก็แล้วมองเพดานเครื่องบินก็แล้วทำไมมันยังไม่ถึงอีก
คุณเล็กทำอย่างนี้ก็ได้นะทำของที่
ฮะ
เราไม่ค่อยอยากทำ
ทำอะไรครับ
เช่น ต้องเขียนบทความยาวๆก็ตั้งเป้าให้ตัวเองว่าขึ้นเครื่องบินครั้งนี้จะเขียนบทความยาวๆสัก2บทความ ครับแล้วมันจะหายไป5ชั่วโมงครับ
อ๋อฮะ
ครับ
ผมก็ไม่รักดีอีกผมก็ขี้เกียจจัง <laughs> ก็เลยอยู่กับความกระสับกระส่ายสับสนแล้วก็ขี้เกียจตีในหัว
ครับ
ก็เลยคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับหรือฟังอยู่เนี่ยแชร์เข้ามาหน่อยว่ามีเคล็ดลับใช้ชีวิตบนเครื่องบินนานๆได้ยังไง
คือ
อาจารย์นอน
ผมนอนผมก็เลยไม่รู้จะทำยังไงผมก็สบายของผมนอน
ฮะ 12 ชั่วโมงบินลัดฟ้าไปลงที่เดนมาร์กแล้วก็นั่งรถไฟต่อไปรถไฟบ้านเขาเป็นไงอาจารย์
รถไฟบ้านเขาก็ ดีงามมากที่ขาไปรถไฟนะคุณเล็กขากลับนั่งเฟอร์รี่แล้วก็นึกว่าแบบเรือเฟอร์รี่ก็คือเหมือนเรือข้ามเกาะบ้านเราจากเกาะหนึ่งมาอีกเกาะหนึ่ง20
ฮะ อ๋อฮะ
นาที
ฮะ
หุย เป็นเรือที่ เหมือนห้างสรรพสินค้าลอยน้ำมีของขายมีคาเฟ่ทุกอย่างตกแต่งอย่างดีแล้วก็ไม่รู้ตัวเลยว่าอยู่บนเรือ
มีของขายอาจารย์
รู้ตัวก็คือถึงท่าแล้วแล้วก็เดือดร้อนมากเพราะว่ายังซื้อของไม่เสร็จ <laughs>
ตาย
ยังสนุกอยู่เลยอะไรอย่างนี้
ผมมือทาบอกเลยครับประเทศพัฒนาแล้ว <laughs> ฮะฮะเอาฮะ
โอ้โหต้องชื่นชมมากเลยว่าเขาก็มีวิธีการอะไรของเขาสนุกสนานดีแล้วค่าข้ามไปข้ามมาก็ไม่แพงนะผม คือ แพงแพงต้องบอกว่าแพงแต่ว่าประสบการณ์ที่ได้มามันทำให้รู้สึกว่าไม่แพง เช่นค่าข้ามไปข้ามมาค่าข้ามเนี่ยประมาณ500กว่าบาท600บาทคือ20 นาทีมันก็แพงอะ500กว่าบาท 600บาทแต่มันเหมือนได้ขึ้นห้างสรรพสินค้าดีๆกลางน้ำแล้วได้ข้ามด้วยแล้วรู้สึกว่าได้ประสบการณ์อะไรเป็นพิเศษก็เลยรู้สึกว่า500กว่าบาทไม่แพง
ครับ ครับ อืม
ครับ
แตกต่างกันจากการที่ผมไปโมร็อกโกสัปดาห์ที่แล้วที่เล่าให้ฟังแล้วผมเจอค่าแท็กซี่คูณเป็นเงินไทยกลับมา300 บาทจากโรงแรมไปตัวเมืองที่ระยะไม่ไกลแล้ว รู้สึกเป็น300 บาทที่แพงจัง <laughs> เออ
เออ
นี่สินะที่เรียกว่า total experience
ใช่เป็น experience ก็งานที่ไปของที่เฮลซิงบอกสวีเดนครั้งนี้ครับก็ไปงานชื่อว่า International Place Branding Association Conference ชื่อมันคืออะไรนะงงๆคำตอบคือมันเป็นงานแบรนด์ เพราะว่าการตลาดเราเกี่ยวข้องกับแบรนด์แต่ไม่ใช่แบรนด์ product แบรนด์องค์กรเป็นแบรนด์ place
สถานที่นี่แหละครับ
ครับเช่นผมอยากจะแบรนด์กรุงเทพผมอยากจะแบรนด์ไทยแลนด์บางที่ตอนนี้เขาแบรนด์ยูเครน คือมีโอ้คนที่มาพูดเป็น
อืม
keynote speaker น่าสนใจมากมาพูดเรื่อง branding ยูเครน
ครับ
ในช่วง war
ครับ
ครับว่าทำยังไงให้คนในยุโรปคนในอเมริกา เอาธงยูเครนซึ่งไม่ใช่ประเทศตัวเองโบกสะบัด
ห้า
ชื่นคือไปเดนมาร์กนี่ตกใจเลยคือ สถานีรถไฟที่เป็น Central Station ปกติใน Central Station คือสถานีรถไฟกลางเนี่ยอย่างเช่นที่บางซื่อเราก็จะติดธงไทย
ก็ชาติตัวเอง
ชาติตัวเองก็ติดธงไทยแต่ว่าของเดนมาร์กนี่ไทยยูเครนไม่ขออภัยครับไทยไม่ติดครับเดนมาร์กยูเครนเดนมาร์กยูเครนเดนมาร์กยูเครนทั้งสถานี
เป็นการส่งสัญญาณว่าเราอยู่เคียงข้างยูเครน
ยังอยู่เคียงข้างยูเครนแล้วก็มีการของงบประมาณแล้วช่วงที่ผมอยู่ที่สวีเดนเนี่ยนะ
ครับ
โจไบเดนท่านประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาของงบประมาณมหาศาล
ห้า
ให้กับยูเครนนะขอเงินรัฐบาลตัวเองมหาศาล
อืม
ครับหลายหมื่นล้านให้ยูเครนเพื่อยูเครนจะได้สู้ต่อ มันแล้วคนในอเมริกาก็อาจจะมีบ่นบ้างแต่สุดท้ายมันก็โอเคคือมันมีกระบวนการทำแบรนด์ยูเครนอยู่ด้านหลังด้วยนะอย่างเช่น ท่านประธานาธิบดี ของยูเครนต้องออกสื่ออะไรยังไงบ้างท่าน First Lady ก็คือภรรยาประธานาธิบดีต้องลงโวกแต่ไม่ลงโวกแบบสวยนะลงโวกในความแข็งแกร่ง ของผู้หญิงยุคใหม่ที่สามารถเคียงข้างสามีในสงครามได้เพื่อกระตุ้นให้คนที่เป็นผู้หญิงยุคใหม่เนี่ย
อืม
มีความสามารถในมุมใหม่ๆในมุม ของการทนต่อความเสี่ยงระดับสงครามอะไรเงี้ยคือ อ๋อกลายเป็นสัญลักษณ์ ในมุมต่างๆเยอะมากเลยพวกนี้เกิดขึ้นจากการทำแบรนด์ยูเครน
ครับ เอออันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ถามว่าแม้เวลาเกิดความไม่สงบเวลาเกิดคนเดือดร้อนหรือเกิดเหตุการณ์เฉพาะเนี่ยนักการตลาดช่วยโลกได้ไหมเนี่ยคำตอบคือได้
ก็นี่แหละครับผมก็เลยคิดว่าไปเรียนรู้มาแต่อีก
อ่า
ท่านหนึ่งที่เป็น keynote ก็ คนตื่นเต้นกันหมดเลยคุณเล็ก ท่านที่มาเป็น keynote อีกท่านหนึ่งคือท่านเอกอัครราชทูตอิสราเอลประจำสวีเดน
ครับ
ซึ่งช่วงนั้นเป็นช่วงตอนนี้ก็ยังคง วุ่นวายอยู่ก็คือปาเลสไตน์กับอิสราเอล
ครับ
แล้วท่าน เอกอัครราชทูต อิสราเอลมาพูด เรื่องของการทำแบรนด์อิสราเอล
อืม
แต่พูดมุมดีนะยังจำหัวข้อท่านได้อยู่เลยท่านพูดคำเรื่องของ soft branding in the hard time
ครับ
คือ ในวันที่ มีความแตกต่างทางความคิดเยอะมากแล้วท่านก็อยู่ในด้านใดด้านหนึ่งด้วยเนี่ยคือท่านไม่ได้มาพูดเพื่อเชียร์อิสราเอลแต่พูดในมุมว่าในวันที่ มีความแตกต่างทางความคิดแยกออกเป็นสองโลกอย่างชัดเจนมากขึ้นแล้วท่านอยู่ในด้านใดด้านหนึ่งด้วยเนี่ย มันพอจะทำให้เกิด soft side อะไรได้บ้าง มีส่วนที่เกี่ยวที่อยู่ตรงกลางยังไงอะไรที่เล่นต่อได้บ้างมันสื่อสารแล้วทำแบรนด์กันยังไงบ้างนะ
ครับ
ครับโดยไม่ take side ใด side หนึ่งอย่างชัดเจนก็ แต่พอท่านรู้ว่าเป็นท่านทูตเป็นคนมาเองทีนี้คนในที่ประชุมก็เริ่มแบบ ตื่นเต้นว่าแบบโอ้จะมีคำถามแรงๆไหมนะจะมีคำตอบแรงๆไหมนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าออกมาได้ดีครับก็น่าสนใจดีครับ
ครับ อืมครับมันคือตัวอย่างหนึ่งที่พอพูดถึงประเทศมันก็จะมาด้วยเรื่องราวนะ
ครับ ครับ
แล้วก็ส่วนที่มันเกี่ยวพันกับคนทั้งโลก
ครับแล้วก็วันนั้นก็เข้าไปข้างในก็จะมีอาจารย์ผลัดกันขึ้น present ทางผมเองก็เข้าไป present กับท่านอาจารย์ณัฐพลรองศาสตราจารย์ดร.ณัฐพลอัศรัตน์ที่ภาควิชาการตลาดเราทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยครับ ได้ร่วมมือกับ อาจารย์อีกท่านหนึ่งก็คือท่านรองศาสตราจารย์ดร.วิริยะเตชะรุ่งโรจน์ครับจาก MUIC มหิดลนะครับแล้วก็อาจารย์วรัญชลีซึ่งมาจากมหิดลเช่นเดียวกันก็ไปด้วยกันโดยที่ดึง ตอนแรกเนี่ยใช้เวลาอยู่สักพักหนึ่งดึง ปีหน้าเราอยากเป็นเจ้าภาพ
อ๋อฮะ
ไปขอก็เป็นเจ้าภาพดึงงานนี้มาที่ภาควิชาการตลาดที่คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬา
ว้าว จากสวีเดนแล้วมากรุงเทพนะจ๊ะ
ครับครับก็ที่ไปเนี่ยคือไปนำเสนอผลงานไปเรียนรู้แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งสำคัญมากเลยคือไปรับมงคือไปรับธงเจ้าภาพมาจากเขาครับ
ครับ ฮะ ว้าวแล้วในงานจัดแบบนี้เนี่ยมันต้องมีอะไรบ้างอาจารย์ที่อาจารย์ไปเห็นมา
คือก็จะมี keynote
ฮะ
อยู่ประมาณ 2-3 session อันนี้ก็ทุกคนก็จะไปรวมกันแต่ว่าพอในช่วงระหว่างวันเราก็จะแบ่งเป็นห้องย่อยห้องย่อยเนี่ยก็จะนำเสนอ ในหัวข้อเฉพาะ
อืม
แล้วก็คนก็จะเลือกเข้าห้องกัน
ฮะ
แล้วก็จะนำเสนองานวิจัยของตัวเองในห้องนึงก็จะนำเสนอสักประมาณ 3-4 งานวิจัยแล้วก็มีการคอมเมนต์กันให้งานวิจัยดีขึ้นเพราะต้องไปทำงานต่อกันนี่คือตามสไตล์ของนักวิชาการ ครับแล้วก็ จะมีการพูดคุย mingle สังสรรค์แล้วก็จะเริ่มแบบไทยแลนด์ตอนนี้ทำแบรนด์ยังไงนะ Bangkok เป็นยังไงบ้างภูเก็ตทำเรื่องของท่องเที่ยวไหมหรือว่าทำเรื่องของการค้าอะไรเงี้ยแล้วพอเราไปโปรโมทเยอะๆอาจารย์พวกนี้ก็จะเขียนงานที่เกี่ยวข้องกับประเทศเรา
อืม
สื่อสารออกไปทั่วโลกแล้วคนก็จะเชื่อมั่นเชื่อถืองั้น ก็เลยคิดว่างานนี้มีความสำคัญมากที่ต้องดึงมาเมืองไทยซึ่งเราอยากเป็นแบรนด์ในใจของคนทั่วโลก
ครับ ครับซึ่งคุณผู้ชมบางท่านและตัวผมเองนี่มีความอยากรู้อยากเห็นอาจารย์กับอาจารย์ตีอาจารย์ณัฐพลเนี่ยไป present อะไรที่นั่น
คือเราไป present เรื่องของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยซึ่งเป็นงานที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ยทำขึ้นว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยมันมีปัจจัยกระตุ้นอะไรบ้าง
ฮะ
มีปัจจัยกระตุ้นอะไรบ้างที่ทำให้คน อยากมาเที่ยว ในมุมของ Content Marketing ในเมืองไทย
อืม
ครับซึ่งเราก็เห็นเลยว่าอ๋อมีปัจจัยแต่ละ generation มีปัจจัยกระตุ้นไม่เหมือนกัน
อ๋อเหรออาจารย์
ครับแล้วก็มีจริงๆมีผลหลายอย่างแต่ว่าอยากเล่าให้ฟังบางผลที่น่าสนใจก่อนที่จะเห็นภาพรวมงานมากขึ้นเช่น เราพบว่าการท่องเที่ยว Content Marketing ในแบบของความเชื่อคุณเล็ก
ฮะ
ความเชื่อเนี่ยคนสูงวัยกับเด็กมองการไปเที่ยวหรือแรงกระตุ้นที่ไปเที่ยวเนี่ยไม่เหมือนกัน
ยังไงครับ
เด็กเนี่ย ไป ท่องเที่ยวที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อเนี่ยครับ หรือคอนเทนต์ที่เกี่ยวข้องกับ heritage ไปวัดเนี่ยเพราะว่ามันเป็นความเชื่อจริงๆคือ faith จริงๆ ไปเพื่อไปไหว้พระไปความเชื่ออันนี้ก็จะเป็นตัวแหล่งกระตุ้นใหญ่ที่ทำให้เขาไปคือไปด้วยความเชื่อแต่เราพบว่าผู้ใหญ่ไม่ได้ไปแค่ความเชื่ออย่างเดียวให้ความสำคัญกับเรื่องของ การเปิดมุมมองใหม่ในชีวิต
ผู้ใหญ่นี่แหละฮะ เปิดอะไรอาจารย์
คือคุณพอไปนั่งดูจริงด้วยแฮะคือ การไปเที่ยวด้วยความเชื่อเนี่ยเขารู้อยู่แล้วเขาเคยไปอยู่แล้ว
ฮะ
ครับแล้วผู้ใหญ่เนี่ยมีประสบการณ์ในชีวิตมาเยอะมากคำถามคือจะเปิดมุมมองใหม่ในชีวิตต้องทำยังไงหลายครั้งก็ ไปวัดเพื่อจะไปพบกับพระอาจารย์พูดคุยนั่งสมาธิเห็นมุมมองใหม่ ผ่านการทำ meditation
อ๋อครับ
เห็นมุมมองใหม่ผ่านการสนทนาธรรม
ครับ
เราก็จะเห็นว่าอ๋อเขาไม่ได้ไปเพราะความเชื่อ อันนี้รู้อยู่แล้วแต่ไปเพราะเรื่องของการเปิดมุมมองใหม่ของชีวิตสร้างคุณค่าใหม่ให้ชีวิตเยอะมาก งั้นเรื่องอย่างนี้พอรู้ปั๊บนักการตลาดบอกอย่างนี้เด็ดต้องเอาไปโฆษณาเยอะๆเพื่อจะได้ดึงคนไปเที่ยวได้อย่างถูกต้องว่าต้องใช้คำพูดว่าอะไรไม่งั้นมันจะอยู่ในแบบเดิมๆแล้วมันไม่ครีเอทีฟ
ไม่ใช่ชวนไหว้พระแวะช้อปปิ้งตลาดน้ำแล้วก็ใช้กับทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ฮะ
เฉยๆงั้นต้องไม่ใช่บอกแค่สถานที่ต้องบอกว่ามันจะช่วยอะไรบ้างนะบางทีคนคิดไม่ถึงถ้าอยากเปิดมุมมองใหม่กับชีวิตสนทนาธรรมบ้างหรือยัง
อืม
บางทีเราพายเรืออยู่ในอ่างหามุมมองใหม่ๆที่น่าสนใจในชีวิตไม่ได้ลองไป สนทนาธรรมทำ meditation กับวัดนี้ดีไหมอะไรเงี้ยคือมันจะเกิดมุมมองใหม่ที่ถูกต้องเหมาะสมนะแล้วก็โดนใจกับลูกค้ามากกว่าแล้วก็ได้ข้อมูลพวกนี้มาเพียบเลยครับเป็นตารางเพื่อจะเอามาใช้ว่าเด็กควรใช้อะไรผู้ใหญ่ควรใช้อะไรอะไรใช้ได้หมดทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่อะไรใช้แล้วดีอะไรใช้แล้วไม่ดีแล้วเอามาคุยกันในงานบอกว่าเก็บข้อมูลมา
ฮะ
6,500 คนนักท่องเที่ยวทั่วประเทศ
ฮะ
เพื่ออยากรู้ว่าแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มมีมุมมองยังไงบ้างนำเสนอเขาก็ชื่นชมกัน
ฮะ
ว่าสนุก
เรื่องข้อมูลนี้สำคัญมากเลยนะอาจารย์โดยมันเลยผ่านกระบวนการในการวิจัยแล้วก็การศึกษาเพราะถ้าเกิดมองแบบเหมารวมแบบผมหรือคนทั่วไปโอ๊ย
ใช่
เด็กเดี๋ยวนี้ไม่เข้าวัดหรอกไม่ต้องไปโฆษณาเด็กคำตอบคือไม่ใช่
ไม่ใช่ไปได้ครับแล้วก็
ฮะ
ในทางกลับกันเนี่ยเราก็พบว่างานวิจัยอื่นๆก็น่าสนใจมากก็จะมีอาจารย์จากมุมมองต่างๆหลายแบบมากเลยนะคุณเล็กแล้วงานวิจัยที่น่าสนใจคือ เริ่มคุยเรื่องของ การใช้ AI ในการทำแบรนด์
ครับ
ครับมีการศึกษากันเรื่องของการใช้ AI ในการคิดสโลแกนคุณเล็ก
อ๋อเหรอฮะ คิดได้เหรออาจารย์
คือเขาก็อยากจะรู้ว่าระบบ AI อ่ะคิดสโลแกนคืออย่างเช่น เมืองไทย Amazing Thailand
ฮะ
อย่างเงี้ยหรืออินโดนีเซียก็ Incredible Indonesia
ฮะ
ครับ อย่างบางประเทศเช่นมาเลเซียในยุคหนึ่งก็คือมาเลเซีย Truly Asia
มิเชลโย
มิเชลโยอย่างนี้เป็นต้น
ผมจำได้
คำถามคือ AI คิดได้หรือยัง
นั่นเสียอาจารย์ได้แล้วเหรอฮะ
ก็ศึกษาเบื้องต้นมาพบว่า ยังไม่ค่อยดี
ฮะ
ครับ
ยังไม่ค่อยดีไม่ได้หมายความว่าทำไม่ได้นะ
ใช่เขาก็เลยบอกว่าวิธีการไม่ใช่ว่ายังไม่ค่อยดีหมายความว่าไม่ใช่อย่าทำนะยังไม่ค่อยดีคือ ถือว่าเป็นหนึ่งในทีมงาน
ฮะ
คือจากเดิมเราต้องจ้างทีมงาน 5-6 คนมาช่วยกันคิดเรื่องของสโลแกนความเก๋ไก๋ทางการตลาดอันนี้ ให้ AI มาเป็นคนที่เป็นหนึ่งในทีมงานแล้วเราก็ร่วมด้วยช่วยกันสร้างความคิดสร้างสรรค์มากขึ้นดึงประเด็นจาก AI มาแล้ว AI ก็จะเก่งเรื่องไหนเก่งเรื่องบางทีข้อมูลมันเยอะๆๆๆๆๆๆไม่รู้จะเอาเรื่องไหนมาสร้างสรรค์ดีอะโยนเข้าไปใน AI มันจะย่อเร็วมากเดี๋ยวประเด็นอยู่ดังต่อนี้1 2 3แล้วเราก็คิดต่อว่าทำไงให้เก๋ไก๋
ฮะ โอ้นี่สุดยอดมากเลยอาจารย์
ครับ
เรายังเคยจัดรายการและคุยกันอยู่เลยว่าปัญญาประดิษฐ์มาแทนคนไม่ได้ในบางมิติเช่นความคิดสร้างสรรค์แต่ดูสิระยะเวลาเพียงแค่ไม่กี่ปี 2-3 ปีมาปั๊บ วันข้างหน้าวันนี้แหละ AI กำลังจะทำงานที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์ได้
ในขณะเดียวกันนะนอกจาก AI คิดสโลแกนได้แล้วบังเอิญอาจารย์วิริยะซึ่งไปด้วยกัน ท่านก็ทำงานคู่กับอาจารย์อีกท่านหนึ่งที่สวีเดนชื่ออาจารย์ออกา AI สร้างโลโก้ได้ไหม ให้เมือง
คิดให้เองนี่แหละฮะ
ใช่
ว้าวแต่เป็นลักษณะของ generative AI
Generative AI ครับgenerative
ครับ
AI อาจารย์ก็ใช้ วิธีการคิดก็พยายามหาทางที่คนคิดโลโก้คิดยังไง มีอะไรเกี่ยวข้องบ้างแล้วโยนเข้าไปให้ AI แล้วก็สามารถที่จะเริ่มบอกเริ่มให้คำสั่ง AI รูปแบบต่างๆ เช่นพอใส่ไปว่าเมืองไทยต้องมีวัด มีเจดีย์มีตลาดน้ำมีนู่นนี่นะมันก็จะเอาทุกอย่างมารวมกัน
ครับครับ
AI นะจะเอาทุกอย่างมารวมกันแล้วก็สร้างโลโก้ที่มีทุกอย่างอยู่ในนั้น
ว้าว
ซึ่ง คนก็บอกว่ามันไม่ใช่โลโก้ยุคนี้ ที่มันมีทุกอย่างอ่ะ
อ๋อฮะ ฮะ
คือใส่ตลาดน้ำใส่วัดใส่เจดีย์ใส่ทุกอย่างตุ้ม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 เนี่ยโลโก้
ฮะ
คือแบบผมบอกไม่ใช่โลโก้นะเนี่ย มันเป็นแค่ภาพวาด
ฮะ
ก็สามารถสั่งว่า simplify ทำให้ง่าย มันก็จะบักดัดทุกอย่างให้
ฮะ
simplify หรือส่งเข้าไปว่าให้มัน modern มากขึ้น มันก็จะทำให้
ฮะ
modern มากขึ้นสมมตินะ คือท้ายที่สุดแล้วเนี่ย สิ่งที่อาจารย์โชว์ขึ้นมาให้ดูแล้วอาจารย์ก็โชว์โลโก้รูปแบบต่างๆ ตามคำสั่ง ว่า ท้ายที่สุดไม่ใช่แค่เรื่องของคำพูดสโลแกนนะ แม้แต่การใช้ภาพวาดคืออาจารย์ใช้ 2 อย่างหนึ่งอาจารย์ใช้ Chat GPT GPT-4 ซึ่งเป็น GPT ยุคใหม่ ซึ่งเป็น generative AI คู่กับ
ครับ
Mid Journey ซึ่งเป็นรูปแบบเอาคำพูดเนี่ยมาทำเป็นรูปภาพ
ครับ ครับ
แล้วใช้ประกบกันอย่างเงี้ย แล้วทำโลโก้ขึ้นมา บางโลโก้สวยเลยอ่ะคุณเล็กผมคิดในใจว่าสำหรับคนทำแบรนด์อย่างผมอ่ะปรับอีกนิดเดียวใช้ได้เลย
ครับ
คือไม่ได้เป็นแค่ทีมงานที่ดีนะ AI จะเป็นทีมงานที่ดีเยี่ยม
อืม
คือ แล้วเขาเร็วมากจากคนที่ไม่รู้
ฮะ
และทำไม่เป็นจนกลายเป็นทีมงาน ทีมงานก็จะกลายเป็นทีมงานอยู่หลายปีจึงเป็นทีมงานที่ดีเยี่ยม และวันหนึ่งก็ต้องมาแทนเราได้
ฮะ
AI เนี่ยกระโดดจาก คนที่ช่วยงานง่ายๆ กลายเป็นทีมงานที่ดีเยี่ยมเนี่ยภายในระยะเวลาไม่กี่เดือนนี้เอง
อืม มันอยู่ตรงนี้นี่แหละอยู่ตรงนี้ที่การปรับตัวแล้วก็วันข้างหน้าเราอาจจะเห็นอะไรใหม่ๆโดยที่แน่นอนคนที่เคยใช้เท่าเดิมมันต้องน้อยลงและน้อยลง
ใช่ แล้วผมก็คิดว่าได้เห็นมุมนี้ในแง่ของเทคโนโลยีในเรื่องของการสร้างแบรนด์เมือง และหลังจากนั้นก็จะได้คุยกันอีกหลากหลายเรื่องมากเลยครับว่าบางท่านก็สนใจเรื่องของการสร้างไม่ได้สร้างเมืองแต่สร้างเป็น district
ฮะ
คือเมือง ส่วนย่อยๆของเมืองยังคุยกันในทีมว่า
ฮะ
ปีหน้าเราทำ paper เรื่องของถนนบรรทัดทองไหม
อ๋อ
คือไม่ใช่กรุงเทพอะแต่ขอเป็นพื้นที่แค่ถนนบรรทัดทองที่อาหารอร่อยมากแล้วจะกลายเป็น street food ที่ใหม่
ที่ดังที่สุดในกรุงเทพมหานครนะขณะนี้
แล้วตอนนี้คนก็มาเพียบไปหมดเลยเนี่ยคือ
ฮะ
ยังไงดี แล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไงต้องมีปัจจัยอะไรบ้างมันถึงเกิดขึ้นแบบนี้แล้วก็ถอดรหัสออกมาแล้วไปคุยกับเขาว่าไม่ต้องทำเป็นเมืองก็ได้นะทำเป็น sub district หรือถนนแค่ถนนเส้นเดียวไม่มี ปัจจัยแห่งความสำเร็จอะไรบ้างจึง สามารถทำให้เกิดแหล่งท่องเที่ยวใหม่ได้
อืมฮะฮะในเวทีที่อาจารย์ไปกันนะครับมันก็จะมีทั้งเวทีที่เสวนาเวทีที่แสดงวิสัยทัศน์พูดคุย วงของการพูดคุยเนี่ยครับหลักการหรือว่าหัวข้อที่เขาให้ความสำคัญสำหรับเรื่องของการสร้างแบรนด์สถานที่แบรนด์เมืองแบรนด์ประเทศในยุคนี้และยุคถัดไปเขาใส่ใจเรื่องอะไร
ผมคิดว่าเรื่องของที่เห็นตรงกันหมดเลยนะครับก็คือเรื่องของเทคโนโลยีกับ
ฮะ
sustainability มันจะแอบอยู่ในทุกเรื่องครับแต่ว่าผมชอบใจตรงที่ว่าพอทำเรื่องของแบรนด์เนี่ยมันมีเลนส์ที่มองอยู่หลายเลนส์เลนส์ที่หนึ่งคือเลนส์บริหารจัดการ
อืม ฮะ
พวกเราคือการตลาดแล้วก็บริหารจัดการก็เลนส์หนึ่งแต่บางทีเขาไม่ได้มาเลนส์นี้เขาเป็นเลนส์เรื่องของการสื่อสารประชาสัมพันธ์อย่างอาจารย์คณะนิเทศศาสตร์สามารถที่จะเข้าร่วมงานอย่างนี้ได้
ครับ
ครับแต่มันมีเลนส์อีกเลนส์หนึ่งคือเลนส์ของ policy maker คือผู้กำหนดนโยบายต้องกำหนดเรื่องไหนไม่กำหนดเรื่องไหนมันไม่ใช่แค่การบริหารจัดการภาคเอกชนมันเป็นการบริหารจัดการภาครัฐ
ฮะ
ครับแล้วก็รวม อาจารย์ที่มีมุมมองต่างๆในเชิงของนักวิชาการมี การใช้ เราเรียกว่า methodology หรือระเบียบวิธีวิจัยที่ไม่เหมือนกันเลยแล้วมาแชร์กันแล้วก็ได้เพิ่มพูนความรู้ในเรื่องของการวิจัยใหม่ๆเยอะมากในเชิงวิชาการครับ เราได้เห็นทั้ง ผลที่มาในแง่ของวิชาการทฤษฎีใหม่และได้ผลของ
ครับ
practical คือเอาไปใช้ได้จริงกำหนด policy ได้จริงๆแล้วก็เอาไปปรับใช้ได้เยอะมากครับก็คิดว่าปีหน้าจะได้สนุกสนานกันและจะได้มาเรียนเชิญกันอีกครั้งหนึ่ง
เจ้าภาพก็คือคณะบัญชีจุฬา CBS
ครับภาควิชาการตลาดของเรานี่แหละ
ฮะ
ครับ อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นความภูมิใจเอามาเล่าปิดท้ายการไปครั้งนี้ดีกว่าว่า เราได้เห็นอะไรอย่างหนึ่งคือ ก็ work กับททท.ครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็ได้รับความกรุณาส่ง เป็นคลิปวิดีโอมาหลากหลายสุดท้ายเนี่ยเราก็เลือกคลิปวิดีโอเรื่องหนึ่งที่เราคิดว่าน่าจะสอดคล้องกับแบรนด์จุฬา
ครับ
เอาแบรนด์ประเทศไทย
ครับ
ครับโชว์ขึ้นมาคือ We were born with smile
เป็นยังไงอาจารย์
คือเป็นเรื่องเล่าประเทศไทยภายใน 2-3 นาทีเนี่ยแต่ทุกอย่างเกี่ยวข้องกับรอยยิ้มหมดเลย
ฮะ
ครับแล้วก็ทำอาหารคนไทยทำอาหารเนี่ยคน ประเทศอื่นทำงานเขาอาจจะแบบ หน้านิ่วคิ้วขมวดแต่คนไทยทำอาหารเนี่ยอยู่ในครัวคนนั้นเฮฮาคนนี้เฮฮาช่วยกันทำคิดถึงโรงครัวของคนไทยครับคนนั้นตำคนนี้สากหล่นคนนั้นนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีบางทีแบบร้องเพลงไปเต้นไปทำอาหารอันนี้ทำอาหาร
ฮะฮะ ฮะ
ครับ มากกว่านั้นคือ คนไทยเล่นได้หมด ตักไอติม
ฮะ
โยนขึ้นฟ้า กลายเป็นของสนุกสนานแล้วก็ทุกอย่างมีแต่รอยยิ้ม
อ่าอ่า
แดดร้อนก็รอยยิ้ม
ฮะ
ไปเที่ยว คนนวด เองเนี่ยนวดยังมีรอยยิ้มเลยทุกอย่างเกิดขึ้นด้วยรอยยิ้มเรียนไปก็มีรอยยิ้มเดินผ่านกันก็มีรอยยิ้มทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยมันคือ land of smiles and we were born with smiles ก็ amazing Thailand
อืม
โอ้คนเฮฮากันใหญ่
ฮะฮะน่าภูมิใจครับ
ครับ ครับ ครับแต่ว่าที่น่าภูมิใจมากกว่านั้นก็คือว่าบอกว่าจะมาที่ประเทศไทยแล้วก็แนะนำคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาอะไรกันเสร็จเรียบร้อยปั๊บ professor ท่านหนึ่งซึ่งมีชื่อเสียงด้าน Place Branding ก็คือ professor ออกาซึ่งเป็น co-chair คือเป็นประธานร่วมของงานในปีนี้ซึ่งเป็น คนรัสเซียสวีเดน
ครับ
ครับหยิบไมค์ขึ้น แล้วก็บอกว่า เนี่ยปีหน้าเราจะไปชูลาลงกรณ์ University
อืม
แล้วก็จุฬาลงกรณ์เป็นชื่อของ Late King of Thailand
ครับ
ครับพระมหากษัตริย์ในอดีตของประเทศไทย ซึ่งมีความสัมพันธ์อันดีเยี่ยมกับ King Oscar ที่ 2 ของสวีเดน
อืม
แล้วก็เล่าเรื่องของ King จุฬาลงกรณ์ and King Oscar ที่ 2 ของสวีเดน แล้วก็บอกว่า เรามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันจนถึงขั้น King จุฬาลงกรณ์เนี่ยขึ้นไปเหนือของสวีเดน ไปสร้าง pavilion คือศาลาไทยสวยๆไว้ ก็เชิญชวนทุกคนก่อนไปเที่ยวประเทศไทย
ฮะ
ก็ชวนไปที่เมืองนั้นน่ะ ที่อยู่ภาคเหนือของสวีเดน แล้วไปดูอะไรที่สวยๆของไทย แล้วคุณจะประทับใจ ก็อยากให้จำชื่อจุฬาลงกรณ์เอาไว้ด้วย
โอ
โอ้
น่าภูมิใจจัง
้ ไม่ได้เตรียมกันนะ อาจารย์มาเอง
อ่า น่าภูมิใจจังแล้วก็เป็นจุดเชื่อมโยงหนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่าแบบพอจะเล่าอย่างนี้นะ ตายแล้วสวิสแค่เอื้อมเองเอ้ยไม่อ่ะสวีเดนนี่แค่เอื้อมเอง
<laughs> ถึงแม้จะยังไงก็ตามเราก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะ พระวิสัยทัศน์และพระอัจฉริยภาพที่100 กว่าปีที่แล้วเกิดขึ้นเนี่ย
ครับ
เอ๊ะกลายเป็นประเด็นเชิงความสัมพันธ์ระหว่างประเทศแล้วมันเป็นแบรนด์นะคุณเล็กพอเล่าแบบนี้ปั๊บทุกคนก็เฮฮาแล้วก็รู้สึกว่าอยาก search ดูอยากรู้เรื่องราวของประเทศไทยมากขึ้น คน100 กว่าปีที่แล้วคิดอย่างนี้ได้ไงอ่ะ เป็นเรื่องของสิ่งที่ดูยั่งยืนแล้วก็น่าสนใจแล้วก็เป็นความภูมิใจนะพอไปฟัง
ฮะ
professor ฝรั่งพูดอย่างนี้เราก็รู้สึกว่าปลื้มใจอดไม่ได้ที่จะเอามาเล่าในรายการของเรา
อืมครับ
ครับ ครับ
นี่แหละครับคือเรื่องราวการเดินทางของอาจารย์เอกที่ไปที่สวีเดนแล้วก็เราก็จะเจองานใหญ่งานนี้นี่แหละในปีหน้า
ใช่ครับแล้วก็
โดยภาควิชาการตลาดที่บัญชีจุฬา
ครับแต่ว่าถ้าก่อนจะถึงงานหน้านาทีสุดท้ายนี้ขอบอกว่า
ทำไมครับ
อีก 2 วัน MMM เปิดแล้วนะ
อ๋อเหรอฮะ คนที่จะมาสมัคร MMM ต้องทำอย่างไรติดต่อที่ไหน
โทรศัพท์ไปถามว่ายังเหลืออยู่ไหมเพราะว่าตอนนี้เราจัดรายการวันนี้เหลือ9ที่นั่งสุดท้ายแต่เราจัดรายการก่อน2
ฮะ
สัปดาห์
ฮะ
ก็ หลักสูตรระยะสั้นที่รวบรวมตัวจริงทางการตลาดทั่วไทยมาให้ท่านเรียนรู้ภายใน1 เดือน นะครับก็เริ่ม8 พฤศจิกาไปจนถึงประมาณต้นเดือนธันวาคม1 เดือนเต็มได้รับวุฒิบัตรจุฬาโทรศัพท์ไปที่ภาควิชาการตลาดลองดูว่าเต็มหรือเปล่าขออภัยถ้าเต็มแล้วต้องรอรอบหน้าซึ่งอีกประมาณ 7-8 เดือนนะครับ
ครับ
022185794-5 022185794-5 นะครับก็ลองไปพูดคุยกันแต่ว่าถ้ามีความจำเป็นอยากเรียนจริงๆจริงๆก็บอกว่าอาจารย์เอกไปพูดไว้ใน รายการของวิทยุจุฬาคุณเล็กก็พูดเอาไว้อยากเรียนจริงๆก็เดี๋ยวลองโทรมาคุยกันจะพยายามหาที่นั่งกันครับ
ฮะ แต่เดี๋ยวก่อน <laughs> ไม่เดี๋ยวพอแล้วเอาติดต่อกันเข้าไปสำหรับ
พอ
MMM นะครับนี่คือ biz genius สัปดาห์นี้อาจารย์เอกผมพร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ